ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สารสวนชวนคิดสะกิดใจวันนี้ นำข้อคิดสะกิดใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพสารวันนี้ยังคงฝากท่านว่าโดยเรื่องพุทธคริสต์อะไรเหมือนอะไรต่าง ซึ่งเป็นสารต่อเนื่อง เรื่องนี้ได้เรียนฝากท่านที่เคารพมาแล้วถึง7ครั้งด้วยกัน นะครับ ครั้งแรกเริ่มตั้งแต่การกำเนิดของพระพุทธ กำเนิดของพระคริสต์เรื่อยมา จนถึงตอนที่7ที่ผ่านมา ซึ่งตอนที่7นั้น ว่าในเรื่องของ การเทศนาบนภูเขาขององค์พระเยซูเจ้า นี่ถ้าท่านผู้ใด ประสงค์ที่จะ ติดตามตลอดก็ย้อนไปดู ตั้งแต่ตอนที่1นะครับ ก่อนที่จะนำเรียนตอนที่8ในวันนี้ อยากจะเรียนแล้วเรียนอีกว่าสารนี้เป็นสารที่น้อมนำ มโนปณิธาน ของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ เอามาฝากท่านครับ เป็นงานสารสืบต่อมโนปณิธาน ของพระเดชพระคุณท่านว่าด้วยการสร้างความเข้าใจระหว่างศาสนา ซึ่งพระเดชพระคุณท่านนั้น ท่านมีมโนปณิธานไว้ทั้งหมดอยู่3ประการด้วยกัน1ใน3ก็คือเรื่องนี้ คือเรื่องการสร้างความเข้าใจระหว่างศาสนา ซึ่งกับผมน้อมนำมา เรียนฝากท่าน ถือเป็นการสืบสานมโนปณิธานข้อนี้ ว่าในเรื่องของการสร้างความเข้าใจระหว่างศาสนาโดยยกเอาศาสนาพุทธกับศาสนาคริสต์ มาเป็น ข้อพินิจพิจารณานะครับ แล้วก็ได้นำเรียนมาแล้วต่อเนื่อง มาถึงวันนี้ มาถึงช่วงที่8ท่านครับช่วงที่8นี้จะว่าด้วยเรื่องของการส่งพระสาวกไปประกาศศาสนา โดยจะเริ่มตั้งแต่ศาสนาพุทธก่อน เรื่องของศาสนาพุทธนั้น เรื่องของการส่งสาวก ไปประกาศศาสนาของศาสนาพุทธ นั่นเริ่มจากที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรง สั่งสอนธรรมะ กับพระสาวก ซึ่งเริ่มตั้งแต่โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า หลังจากโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าแล้วจากนั้นก็ได้ไปโปรด ยสกุลบุตรซึ่งเป็นบุตรเศรษฐี ได้เทศนาโปรดยสกุลบุตร ยสกุลบุตรนั้นเกิดศรัทธา เรียกว่าบรรลุธรรม เป็นอรหันต์ตั้งแต่ยังอยู่ในคราบของฆราวาส แล้วจากนั้นก็ได้อุปสมบท ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทากับพระองค์ยสกุลบุตรนี้เมื่ออุปสมบทแล้ว พรรคพวก ญาติสนิทมิตรสหายก็ขอบวชตามด้วยนะ ลองคำนวณดูพระองค์แสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์มีสาวกแล้ว5ไปโปรดยสกุลบุตรอีก1ก็มี สาวกขึ้นมาเป็น6แล้วมี พระหายของพระยสะมาบวชอีก ถึง54คน54บวก6ก็กลายเป็น60คนพอดี61กับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์มีพระสาวก มากพอแล้ว ก็มีพระประสงค์ ที่จะส่งพระสาวกนี่ออกไปประกาศศาสนา นะครับ มาดูในช่วงตอนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนานั้นพระองค์ทรงมีพระดำรัส ตรัส สั่งกับพระสาวก ทั้ง60รูป โดยใจความสำคัญในการ ตรัสกับพระสาวกนั้นได้ใจความว่า ให้ภิกษุทั้งหลายจำนวน60รูปนั้น ออกไปประกาศศาสนาแล้วให้ไปโดยไม่ซ้อนกัน ทิศทางหนึ่งให้ไปได้เพียงหนึ่งรูป ถ้า60รูปก็ต้องแยกกันไปถึง60เส้นทาง แล้วพระองค์ยังกำชับบอกว่าการไปคราวนี้นั้นเพื่อเป็นไปเพื่อสร้างประโยชน์ เอื้อประโยชน์สุข ให้กับ มนุษย์ ตลอดทั้งเทวดา เรียกว่าไปเพื่อที่จะ นำคนทั้งหลายให้พ้นทุกข์ ถือว่าการไปประกาศธรรมนี้ไปเพื่อประโยชน์สุขทั้งมวลมนุษย์ ตลอดทั้งเหล่าเทวดา นี่ประการที่สอง ประการที่สามนั้นพระองค์ทรงกำชับว่าการไปประกาศธรรมนั้นจะต้อง ชี้แจงแถลงไข พระธรรมนั้น ให้ บริสุทธิ์ บริบูรณ์ ให้ ครบถ้วน ทั้งในแง่ของอรรถะและพยัญชนะ นี่ หมายความว่าหัวข้อธรรมที่ประกาศไปนั้น จะต้องอธิบายทั้งในแง่ของ พยัญชนะ เรียกว่าอธิบายในแง่ของภาษาคน ภาษาคนคือภาษาที่พูดแล้วคนทั้งหลายเข้าใจ เป็นที่เข้าใจของคนทั่วไป บางข้อบางเรื่องบางประการจะต้องอธิบายในขั้นตอนที่ละเอียดลึกซึ้ง เป็นอรรถะที่ล้ำลึก เพราะนั้นภาษาวกจะต้องชี้แจงแสดงธรรม ให้ละเอียดพิสดารลึกซึ้ง ทั้งในแง่ของภาษาคนและภาษาธรรมนี่พูดอย่างนี้ตามสำนวนของพระเดชพระคุณเจ้าคุณหลวงปู่ ท่านจะใช้คำว่า ภาษาคนและก็ภาษาธรรมนะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญต้องอธิบายอย่างนี้เพราะว่าหลักทางศาสนานั้นสามารถอธิบายได้ทั้งในแง่ของ อรรถะ และในแง่ของพยัญชนะ พระองค์จึงกำชับให้สาวกอธิบายให้อย่างละเอียดครบถ้วนบริบูรณ์โดยให้แสดงธรรมนั้น ให้ มีความ เจริญงอกงาม ทั้งในเบื้องต้นท่ามกลางและก็ในที่สุด เรียกว่าไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลางแล้วก็ไพเราะในที่สุด นี่คือข้อกำชับ อีกประการหนึ่ง ในการที่พระองค์ส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนา นอกจากนั้นแล้ว พระองค์ยังทรง มีพระดำริบอกว่าการไปประกาศธรรมนี้ คนที่มีธุลี ในดวงตาเพียงเล็กน้อย ก็จะเสียประโยชน์ ถ้าไม่มีการไปแสดงธรรม นี่ พระองค์ทรงดำริแล้วว่ามนุษย์ในโลกนี้ มันในดวงตามันมีความมืดบอด มากบ้างน้อยบ้างต่างกันไป แต่พระองค์ทรงมั่นพระทัยบอกว่า ในหมู่คนที่มีธุลีดวงตาเพียงเล็กน้อยนั้นเขาจะ เสื่อมเสียประโยชน์ถ้าไม่มีการไปประกาศธรรม และพระองค์ทรงมั่นพระทัยอีกบอกว่า เมื่อไปเผยแพร่ธรรมแล้วนี่คนที่จะ เข้าใจเข้าถึงพระธรรมนั้น ก็จะต้องมีอย่างแน่นอน ทรงมั่นพระทัยว่าถ้าส่งสาวกไปแล้วเนี่ย มนุษย์ทั่วไปเนี่ย จะต้องมีคนเข้าใจพระธรรมเนี่ย เกิดขึ้น อย่างแน่นอนนี่คือ เป็นพุทธพจน์ ที่พระองค์ตรัสสั่งพระสาวก ทั้ง60รูป ให้ออกไปประกาศพระศาสนา นี่เป็นแง่ของพระพุทธนะครับไปดูในด้านของศาสนาคริสต์บ้าง องค์พระเยซูเจ้านั้นเมื่อพระองค์มีอัครสาวก จำนวน12ท่าน อันนี้ไม่มากมายนะไม่เหมือนพระองค์พระองค์มีพระสาวกช่วงนั้น60รูป แต่องค์พระเยซูนั้นท่านมีพระสาวก หรืออัครทูตใช้คำว่าอัครทูตในคัมภีร์ของพระคริสต์ใช้คำว่าอัครทูต มีอยู่เพียง12ท่าน นะครับเมื่อมีอัครสาวก หรืออัครทูต12ท่านแล้วเนี่ย องค์พระเยซูเจ้าก็ ส่ง สาวกเนี่ยออกไปประกาศคำสอนหรือประกาศศาสนานะครับโดยใจความของการ ออกพระดำรัส ตรัสสั่งกับพระสาวก มีใจความที่สามารถที่จะสรุปได้เป็นข้อๆดังนี้ท่านครับในประการที่หนึ่งพระองค์องค์พระเยซูเจ้านั้นทรง กำชับ อัครทูตหรืออัครสาวกของพระองค์บอกว่าอย่าไปพบ คนต่างชาติ <laughs> อย่าไปพบกับพวกคนต่างชาติ นะอย่าไป ในเมืองของชาวสมาเรีย อันนี้คือข้อห้ามสองประการนะ <laughs> ไม่ไปพบคนต่างชาติแล้วก็อย่าไปใน ประชาชนในเมืองสมาเรีย นะครับ มีข้อสังเกตว่าทำไมจึงทรงห้ามว่าอย่าไป อันนี้แสดงว่าองค์พระเยซูก็ทรงทราบแล้วว่าใครมีอุปนิสัยพอที่จะพร่ำสอนได้ ใครมีอุปนิสัยพอที่จะพร่ำสอนได้ นั่นแสดงว่าองค์พระเยซูเจ้าก็คงทรงรู้ ว่าใครมีดวงตาที่จะเห็นธรรมได้ง่าย ใครที่ไปสอนแล้วจะ ไม่เกิดผล ก็ทรงกำชับอัครสาวกของพระองค์ <laughs> นั่นก็คือห้ามไม่ไปพบคนต่างชาติซึ่งอาจจะหมายถึงคนที่ นับถือพระเจ้าหลายองค์ก็ได้ อาจจะเป็นพวกที่นับถือลัทธิอื่น ก็ได้ที่ว่าคนต่างชาตินะครับนะเนื่องจากว่าคนในแถวอิสราเอลสมัยนั้นพวก ชาวยิวแล้วน่ะก็มีการแตกแยกเป็นก๊กเป็นเหล่ากันค่อนข้างรุนแรงไม่ต่างจากอินเดียโบราณที่มีสี่วรรณะที่แบ่งกันอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นคนใน แถบอิสราเอลนั้นก็มีการแตกแยกกันชัดมาก พระองค์ก็ทรงรู้ว่า ไปเทศนาให้กับหมู่ไหนจะได้ผล ก็ ไปเทศหมู่ไหน จะไม่เกิดประโยชน์ ก็ทรงกำชับไว้ตั้งแต่แรกนั่นก็คือห้ามไม่ไปพบพวกคนต่างชาติห้ามไม่ไปในเมืองของพวกสมาเรีย ซึ่งถ้าไปก็ เป็นหมันเปล่าๆ <laughs> นอกจากนั้นแล้วยังทรงกำชับบอกว่าจงไปหา แกะหลง <laughs> อันนี้ฟังให้เข้าใจจงไปหาแกะหลง ของวงวานอิสราเอล จงไปหาแกะหลงของวงวานอิสราเอลอันนี้ต้องตีความ ที่บอกว่าจงไปหาแกะหลง ของวงวานอิสราเอลนั้นเป็นภาษาพูดเป็นภาษาพยัญชนะเป็นภาษาคน ถ้าจะไขความให้ชัดกว่านั้นต้องตีเป็นภาษาธรรม คำว่า จงไปหาแกะหลงก็คือไปหาคนที่ หน้ามืดตามัว คนที่มีวิชาห่อหุ้ม แต่ว่าเป็นพวกที่สามารถที่พอจะพร่ำสอนได้นะแกะหลงในที่นี้คือคนหลงทางอ่ะพูดง่ายๆภาษาบ้านภาษาคนว่ามันหลงทางเราไปชี้ทางเขาให้เขารู้ นั่นก็หมายความว่าเอาพระคำขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นน่ะไปชี้บอกเขา ให้เขารู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่วนั่นแหละ คนที่ไม่รู้ผิดรู้ถูกไม่รู้ดีรู้ชั่วเดินหลงทางไปนั่นแหละเรียกว่า แกะหลงทาง <laughs> เรียกว่าพวกแกะหลงนะครับนะแล้วที่บอกว่า ทำไมอ่ะพวกแกะหลงนี้ทำไมจึง บอกว่าเป็นวงวานของพวกอิสราเอลนั่นแสดงว่า คน ที่เป็นกลุ่มชนอิสราเอลในยุคนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าพระเยซูเจ้าไปเผยแพร่กับคนกลุ่มนั้นเนี่ย จะสามารถเผยแพร่ได้โดยง่าย จะเผยแพร่ได้โดยง่าย มันเหมือนกันกับนักบวชสมัยนี้ ถ้าไป เทศนาในหมู่บ้านของตนเองหรือว่าในหมู่วงศาคณาญาติ ก็อาจจะสามารถ มีคนมาต้อนรับมีคนมา ฟังเทศ มากขึ้นอย่างนี้อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นไปได้นะครับ นะ ถ้าไปเทศกับญาติพี่น้องเนี่ย อาจจะมีคนเข้าใจง่ายขึ้นหรือมากขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ประเด็นที่บอกว่าจงไปหาแกะหลงของวงวานอิสราเอลนะมีความหมายอย่างนี้นะท่านที่เคารพนะ ประการต่อไปในพระดำรัสของพระเยซูเจ้านั้นท่านตรัสสั่งให้สาวกของท่านนั้นไปรักษาคนเจ็บป่วย รักษาคนเจ็บป่วย นะเป็นโรคอะไรสารพัดแล้วแต่ ไปรักษาเขาให้หาย แล้วไปขับผีออกจากผู้คนด้วย อันนี้มันเป็นภาษาพูดเป็นภาษาพยัญชนะเป็นภาษาคน เพราะนั้นถ้าจะตีเป็นภาษาธรรม ไปรักษาคนเจ็บป่วยให้หายก็คือไปรักษาคนที่ ยังโง่เขลางมงายอยู่นั่นแหละ ใครที่ยังมี ความมืดบอด ความมืดบอด ภาษาคนหมายถึง หูหนวกตาบอด ภาษาธรรมหมายถึง ไม่มีความรู้ ไม่รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรม ไม่รู้ความเป็นจริงของธรรมชาติ <laughs> แต่ใช้คำว่า คน เจ็บป่วย รักษาคนเจ็บป่วยให้หายก็คือคนที่ยังมีความทุกข์พูดง่ายๆถ้าเป็นสำนวนพระคริสต์ก็ว่า คนที่ยังมีบาป ใครที่ยังมีบาป ไปช่วยเขา ให้เขาพ้นบาป ไปช่วยเขา ให้เขา เข้าถึงสวรรค์ให้เขาได้ประทับอยู่กับ พระผู้เป็นเจ้า นั่นแหละคือการไปรักษาคนเจ็บป่วยให้หาย คือการไปขับผีออกจากผู้คน <laughs> นะ อันนี้ถ้ามาพูดเปรียบเทียบกับทางศาสนาพุทธก็หมายถึงว่าถ้าพุทธศาสนาเนี่ยถ้าพระสงฆ์สาวกไปประกาศธรรมที่ไหนเนี่ย ผีทั้งหลายก็ออกจากจิตใจของผู้คนนั่นหมายถึงว่าใครที่ยังมีความโง่งมงายใครที่ยังคร่ำครึอยู่ในเรื่องของไสยศาสตร์ใครยังคร่ำครึในเรื่องของเวทมนต์คาถาใครยังคร่ำครึอยู่เรื่องของความงมงายเนี่ย เอาธรรมะไปพวกเขาเขาก็จะ หายจากความโง่ความงมงายนั่นแหละก็คือการ รักษาคน ให้หายเจ็บหายป่วยนั่นก็คือการ ขับผีออกจากคน <laughs> ก็คือทำให้คนเนี่ยหูตาสว่างไสวนะครับถ้าพูดสำนวนอย่างพุทธๆก็จะพูดแบบนั้นนะครับท่านเคารพ นะ ไปดูประเด็นสำคัญยิ่ง ในการที่พระเยซูเจ้าสั่งพระสาวกออกไปประกาศคำสอนนั่นก็คือพระองค์ทรงกำชับบอกว่า จงไปสอนเขาน่ะสอนให้เปล่าๆสอนให้เปล่าๆ <laughs> ในพระคัมภีร์บอกว่า อย่าแสวงหาเหรียญทองคำ อย่าแสวงหาเหรียญทองคำอย่าแสวงหาเหรียญทองคำหรือ เงิน หรือทองแดง อย่าไปแสวงหาอย่าเอามาเก็บไว้ในถุงในย่ามของท่าน นั่นแสดงว่าพระองค์ทรงกำชับพระสาวกเลย ไม่ให้รับเงินรับทอง นี่ พูดภาษาสมัยนี้คือว่าอย่าไปรับเงินรับทอง อย่าไปรับ อามิสสินจ้าง จากคนที่มาฟังธรรม <laughs> ดูสิสุดยอดไหม องค์พระเยซูเจ้าทรงห้ามไว้เลย อย่าเลย ห้ามอัครสาวกอัครทูต ห้ามว่า อย่าไปแสวงหาเหรียญทองคำหรือเงินหรือทองแดงเอามาไว้ในย่ามในถุง ท่านใช้คำว่า เอามาไว้ในไทของท่าน ในไทก็คือถุงนั่นแหละ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม เป็นการให้เปล่าๆนี่เป็นสุดยอดที่องค์พระเยซูเจ้าทรงกำชับห้ามอัครสาวกนะครับ โดยสุดท้ายบอกว่า เพราะว่า ผู้ทำงานควรได้รับ อาหารกินผู้ทำงานควรได้รับอาหารกิน ตอนแรกบอกว่าห้ามไม่ให้หาห้ามไม่รับเหรียญทองคำ เหรียญเงินหรือเหรียญทองแดงแต่ตอนท้าย สั่งว่า ผู้ทำงานควรได้รับอาหารกิน อันนี้คำว่าอาหารกินในตัวนี้ไม่ใช่อาหารที่กินเข้าปากแต่หมายถึงความอิ่มเอิบ เป็นธรรมปีติ ไปแสดงธรรมแล้วโปรดผู้คนให้เข้าใจหลักธรรมคำสอนของพระเป็นเจ้าแล้วมีความภูมิใจ ความภูมิใจนั่นแหละเปรียบได้กับอาหาร ทางจิต ของผู้เผยแพร่พระวจนะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมสุดยอดนะ เช่นเดียวกันกับ นักบวชหรือ อุบาสกอุบาสิกา ของชาวพุทธ ถ้าได้ไปช่วยประกาศคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วผู้คนรับฟังแล้วเข้าใจ คนให้ธรรมะ ก็อิ่ม มีธรรมปีติ คนที่รับธรรมไปก็อิ่ม มีธรรมะโอสถ ไปปรากฏในจิต ของผู้ที่รับฟัง เห็นไหมเห็นไหม อาหารในที่นี้ไม่ได้หมายถึง ก้อนข้าวที่เอาเข้าปาก แต่หมายถึง ธรรมรส รสแห่งพระธรรมที่มันซึมซับอยู่ในจิตของผู้ที่ประกาศธรรมนะนี่ต้องอธิบายความเป็นภาษาธรรมแบบนั้นนะท่านที่เคารพครับเอาละครับ เมื่อกี้นี้พูดถึงองค์พระเยซูเจ้าทรงกำชับไม่ให้สาวกรับเงินรับทอง ถ้ามาพูดถึงพุทธศาสนาล่ะพุทธศาสนาพระองค์ก็ทรงห้ามเหมือนกัน ทรงห้ามพระสาวกไม่ให้รับเงินรับทองหรือไม่ให้ ยินดีในเงินและทองที่มีผู้รับไว้เพื่อตน ห้ามไม่ให้สั่งใครไปรับแทนก็ไม่ได้ นี่ มันเหมือนกัน <laughs> เรื่องรับเงินรับทองนี่ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธหรือพระคริสต์ ทรงกำชับไว้อย่างนี้เช่นเดียวกัน ถ้าจะถามว่าทำไมล่ะจึงห้ามแบบนี้ ท่านอย่าลืมนะว่าในทางพุทธศาสนานั้นพระองค์ทรงตรัสว่าเงินทองนั้นเปรียบเหมือนอสรพิษ มันเป็นดั่งอสรพิษ มันจะ ฉกกัดคนรับเงินรับทองเมื่อไหร่ก็ได้ นั่นหมายความว่าเงินทองนั้น ถ้าเป็นเรื่องของผู้คนที่ยังไม่บรรลุธรรมแล้วเนี่ย เมื่อมีเงินมีทองมาแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดความยึดมั่นถือมั่น กิเลสความโลภไม่เกิดมันก็จะเกิด นี่ ความกำหนัดไม่มีมันก็จะเกิดมี อันเหตุจากการไป รับหรือไปสะสมเงินทองนี่แหละ พระองค์จึงทรงห้ามไว้ในศีลว่าด้วยนิสกิยปาจิตตี ภิกษุผู้ใดไปรับเงินรับทองให้ผู้อื่นรับแทนหรือยินดีในทองและเงิน ต้องอาบัติ นิสกิยปาจิตตี นี่เป็นในแนวของพระพุทธทรงห้ามไว้อย่างนี้ ซึ่งในแนวของพระคริสต์ ก็ทรงห้าม สาวกเช่นเดียวกัน ไม่ให้ไปรับเหรียญทองคำ เหรียญเงิน หรือ เหรียญทองแดง ไม่ให้ไปมาสะสมไว้ในถุงในไทย เห็นไหม มันตรงกันเป๊ะเลยในเรื่องเงินทองนะครับ นี่คือ ข้อคิดจิตใจ ตอนที่ 8นำมาฝากท่านว่าด้วยการ ส่งพระสาวกออกไปประกาศศาสนา ทั้งแง่ของพระพุทธและของพระคริสต์ นำมาฝากท่านเป็นข้อคิดจิตใจวันนี้ หวังว่าคงให้ข้อคิดกับท่านไม่มากก็น้อยขอบคุณครับ